ซึ่งเรื่องของการปฏิรูปนะคะสิ่งที่จะทำให้เกิดผลมากที่สุดคือการรับฟังความคิดเห็นสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยแหละค่ะถือว่าเป็นหนึ่งหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานหลักๆในการจัดเวทีพูดคุยนะคะแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของประชาชนจากทุกภาคส่วนซึ่งทางปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเองก็คาดหวังนะคะว่าให้เวทีการพูดคุยเพื่อสร้างความปลองดองในจังหวัดต่างๆนั้นจะเป็นแนวทางให้เป็นการรับทราบปัญหาที่แท้จริงนำไปสู่ทางออกของปัญหาแล้วก็ทำให้ประเทศชาติเกิดความปลองดองอย่างยั่งยืนด้วยซึ่งติดตามรายละเอียดนะคะจากรายงานค่ะ
การเดินหน้ารับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ต่างๆ
เป็นแบบอย่าง ของความเป็นประชาชนที่มีความสมัครสมานสามัคคี
ของสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสปน.
ให้กับชาวอาเซียน
เตรียมคิกออฟ เดินเครื่องในช่วงเดือนมิถุนายน ถือเป็นก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่ง กับการเดินหน้าสร้างความปรองดอง ควบคู่กับการปฏิรูปประเทศ ตามแนวทางของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.คาดหวังให้เกิดกับประเทศโดยเร็วที่สุด
อะไรที่ท่านเห็นว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเป็นสิ่งที่
โดยโมเดลการพูดคุยที่สปน. เตรียมเดินเครื่องรับฟังความเห็นจากประชาชนภาคส่วนต่างๆ
เราพึงพอใจ
เพื่อให้เกิดผลึกทางความคิด
อะไรที่เกิดขึ้นแล้วท่านเห็นว่าเป็น
เป็นแนวทางการสร้างความปรองดอง จะเน้นการเข้าถึงชาวบ้านให้มากที่สุด ซึ่งหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ปฏิบัติหน้าที่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ระบุว่าเวทีนี้จะเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้ร่วมแสดงความคิดเห็นในมุมมองของชาวบ้าน เพื่อสะท้อนถึงความต้องการและปัญหาที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ ไปจนถึงระดับจังหวัด ก่อนจะนำข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์ และสรุปภาพรวมเป็นความคิดเห็นของประชาชนแต่ละพื้นที่ โดยใช้เวลา สอง เดือนในการดำเนินงาน
ในทุกจังหวัดจะต้องมีการกำหนดกรอบขั้นตอนไว้ ทำอะไรไปบ้าง ก็แต่ละขั้นตอนจะมีการประเมินผล พี่น้องประชาชนต้อง ช่วยกันประเมินด้วยไม่ใช่ทางภาคราชการประเมินเพียงฝ่ายเดียว เดี๋ยวก็เลยกลายเป็นเข้าข้างตนเอง ท่านต้องช่วยกันพูดช่วยกันจา อะไรที่ท่านเห็นว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเป็นสิ่งที่ เราพึงพอใจ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วท่านเห็นว่าเป็นความไม่ครบถ้วนขาดตกบกพร่องก็ช่วยกันชี้แนะ ท่านทุกขั้นตอนมีตัวชี้วัดหมด
หม่อมหลวงปนัดดายังเชื่อว่าการพูดคุยในครั้งนี้
อบตทั้งหลาย
จะทำให้ทราบถึงปัญหาและเข้าใจประชาชนทุกฝ่ายมากขึ้น
เริ่มมีการจัดเวทีต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ใครอยากจะขอ
ก่อนจะนำไปสู่ทางออกของปัญหาอย่างยั่งยืน เพื่อให้การสร้างความปรองดองสามารถเกิดขึ้นได้
เป็นประเทศไทยที่กลับคืนสู่ความ สง่างามดังแต่ก่อนประเทศไทยเป็นแบบอย่าง ของความเป็นประชาชนที่มีความสมัครสมานสามัคคี ให้กับชาวอาเซียนได้เรียนรู้ ก็ใครขอกราบเรียนต่อพี่น้องประชาชน ที่เคารพรักทุกท่าน ในจังหวัดของท่านในอำเภอของท่าน ในท้องถิ่นซึ่งท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอท่านนายกอบตทั้งหลาย เริ่มมีการจัดเวทีต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ใครอยากจะขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้โปรดไป มีส่วนร่วม ในการดำรงรักษาประเทศชาติบ้านเมือง อย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บของความขัดแย้งในอดีตในท้ายที่สุดเรามองกันไปโดยทั่วก็คือพี่น้องชาวไทยด้วยกันทั้งสิ้น ขอให้กลับมามีความ รักสมัครสมานสามัคคีดังแต่ก่อนครับ
แม้ว่าขั้นตอนต่อจากนี้จะถือเป็นการนับหนึ่ง แต่ก็ถือเป็นก้าวย่างที่สำคัญ ที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติกำลังเร่งให้เกิดความปรองดองให้ประเทศโดยเร็วที่สุด แม้ว่าบางพื้นที่อาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจ แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคที่ยากเกินทำได้ จากโรดแมปโมเดลที่ได้วางกรอบมาแล้ว และหากการสร้างความปรองดองเกิดขึ้นได้เร็ว ก็จะยิ่งทำให้ประเทศชาติสามารถเดินก้าวข้ามความขัดแย้งที่สั่งสมมานานเกือบสิบปีและจะเป็นการคืนความสุข ทำให้ประเทศได้กลายเป็นสยามเมืองยิ้มอย่างภาคภูมิอีกครั้ง